ทีลอซู ทีลอซู ทีรอสู้รอการรักษา ธรรมชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา น้ำตกทีลอซู มรดกทางธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตากนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่อื่นกัน ตอนนี้เราไปสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินกันก่อนดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนักรบที่เก่งกาจและเกรียงไกรเป็นแบบอย่างความอดทนให้คนไทยท่านคุ้มครองให้ปลอดภัยทุกเส้นทางกราบท่านแล้วพากันไปเที่ยวเขื่อนจะพาเพื่อนลงเรือไปเหนือน้ำทะเลสาบแม่ปิงสิ่งงามล้ำภาพแห่งความทรงจำประทับใจแล้วเคลื่อนย้ายต่อไปตะวันตกไปซื้อหยกทับทิมที่ริมไม้กราบเจ้าพ่อพะวอเหมือนดังเคยไม่ละเลยแม่สอดเคยฮอดมาจากแม่สอดเลี้ยวซ้ายดีไหมเล่าไปขึ้นเขาลงดอยทางลอยฟ้าเข้าอุ้มผางล่องแพชมทาราไปชมเขาชมป่าให้ชื่นใจไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก น้ำตกเราก็มีอยู่ริมทางทั้งลานสางแม่กะสา ป่าเจริญยิ่งท่องเที่ยวยิ่งพาให้เพลิดเพลินเมื่อหนึ่งเดินอยู่บนวิมานดินโอ้น้ำตกมากมายที่ไหนเล่าจะเทียบเท่าทีลอซูกระแสสินจึงยิ่งใหญ่กว่าใคร
ตอนนี้เราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ดอยหัวหมดตามมาเลยค่ะ
ในแผ่นดิน ใครได้ยินได้เห็น เป็นชื่นใจเมืองตากเคยมีถึงสี่มหาราชล้วนประกาศความเกรียงไกรให้ไทยนี้ยามที่ท่านมาเยือนเรายินดีมิตรไมตรีมากมายไม่ขาดแคลนก่อนจะลาจากไปซื้อของฝากมีมากมายหลายหลากจากชายแดนมีกล้วยตากอบน้ำผึ้งอร่อยแสนหากมาดแม้นได้ชิมจะอิ่มใจไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว อย่าลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว อย่าลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก ทีลอซู ทีลอซู ทีลอซูก่อการรักษา
วันนี้เขาหยุดตรวจอีกแล
ธรรม้ชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา
ว
น้ำตกทีลอซู มรดกทางธรรมชาติเบื้องขาวสะอาดปราศจากปฏิกูลต้นไม้สายทานเกื้อหนุนเป็นบุญคุณที่เราควรทดแทนมาช่วยกันเพียงคนละนิด มาช่วยคิดสร้างจิตหวงแหน ให้นกยูงฝูงใหญ่ลำแพนป่าไม้ชายแดนคือต้นน้ำลำธาร ที่รอสู้ที่รอสู้ที่รอสู้รอการร กษาธรรมชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา น้ำตกทีลอซู
ค่ะเราก็อยู่ที่หน่วยพิทักษ์ป่าผาเลื่อนแล้วนะคะ
มรดกทางธรรม
อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้พบกับน้ำตกทีลอซูที่เรารอคอยแล้วล่ะค่ะ แป๊บเดียวค่ะ
ต้นไม้สายทานเกื้อหนุนเป็นบุญคุณที่เราควรทดแทนมาช่วยกันเพียงคนละนิดเพียงช่วยคิดสร้างจิตหวงแหน ให้นกยูงฝูงใหญ่ลำแพ
เกือบถึงแล้วค่ะ อีก 1 ชั่วโมงนะคะ
นป่าไม้ชายแดนคือต้นน้ำลำธารทีลอซู ทีลอซู ที่รอสู้รอการรักษาธรรมชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา น้ำตกทีลอซู ทีลอซู ทีลอซู ที่รอสู้รอการรักษา ธรรมชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา น้ำตกทีลอซู มรดกทางธรรมชาติควรขาวสะอาดปราศจากปฏิ
สุดท้ายนะคะ เราก็ถึงทีลอซูแล้ว ไปชมภาพสวยๆของทีลอซูกันดีกว่าค่ะ
ควรทดแทนมาช่วยกันเพียงคนละนิด มาช่วยคิดสร้างจิตหวงแหน ให้นกยูงฝูงใหญ่ลำแพนป่าไม้ชายแดนคือต้นน้ำลำธาร ที่รอสู้ ที่รอสู้ที่รอสู้รอการรักษา ธรรมชาติสร้างสรรค์นานมา
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริปนี้ ถ้าหากสนใจติดต่อได้ตามที่อยู่หลังรายการนะคะ และอย่าลืมว่านักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว อย่าลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก